<laughs> โอเคค่ะ พร้อม
เอามาลูก
<laughs> จะหนีเดี๋ยวนะ
พร้อมไหม
ไปนะ5 4 3 2อ่ะพี่นุ่นคะในรอบกี่ปีคะในการ comeback ครั้งนี้คะ
ถือว่าเป็นการกลับมาในรอบ3ปีนะคะ จริงๆจุดเริ่มต้นของนุ่นเองเนี่ยก็อยู่ที่ช่อง7นะคะ จนตอนนี้กลายเป็นช่อง7 HD นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ก็ขอบคุณในความเมตตานะคะ ก็ยังมีแบบงานดีๆ บทดีๆ ให้นุ่นได้มีโอกาส ได้เล่น แล้วก็มีโอกาสได้แบบ แฟนๆทางแฟนๆ7สีอะไรเงี้ย7 HD ได้มีโอกาสได้ชมอะไรเงี้ยค่ะ คือสำหรับละครทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องนี้เนี่ยนุ่นก็ตั้งใจมากๆ และเรื่องนี้เหมือนที่ทุกคนบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยอ่ะ อันนี้มันยังเป็นแค่แบบจุดเล็กๆที่เริ่มต้น แต่ว่า พอละครดำเนินไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คือเชื่อว่าทุกคนก็ต้องแบบเหมือนจะเข้าใจตัวละครอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เหมือนเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเวลาเราเล่นทุกๆคนเล่นอยากให้ไปจับใจคนดูอะไรเงี้ยค่ะว่าที่เขารู้สึกแบบนี้เขาเป็นยังไง เพราะนุ่นเชื่อว่า ทุกๆ character สำหรับละครเรื่องนี้เนี่ยมันจะตรงกับคนดูอีกเยอะเลยอะค่ะ
อย่างกลับมาครั้งนี้ก็คือสมการรอคอยสำหรับแฟนๆเลยเพราะพี่นุ่นฟาด ไม่ยั้งเลย
สนุกอ่ะ เป็นคนที่แบบ เล่นละครแล้วมีความสุข ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ถึงจะแบบเล่นแล้วแบบโหเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ แต่ว่าเรามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขได้เห็นเราด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ความเข้มข้นนี่คือทวีไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่นุ่น
มากค่ะ ไม่ได้พักเลย ไม่ได้พัก จนถ่ายวันสุดท้ายวันปิดกล้องก็คือแบบ สุดอ่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าทำไมพี่นุ่นถึงใจอ่อนรับเรื่องนี้เลยคะพี่นุ่น
ก็เพราะพี่เจี๊ยบด้วยแหละ จริงๆตอนจบเพลิงเสน่หาทางช่อง7อย่างเงี้ยพี่เจี๊ยบบอกว่า อยากทำละครแล้วอยากให้นุ่นเล่น พี่เจี๊ยบก็คุยถึงเรื่องนี้กันอะไรเงี้ยค่ะ ก็อ่ะเล่น เราก็สนุกด้วยแล้วบทมันก็แบบ คืออาจจะเป็นละครรีเมคแต่ว่าก็เป็นละครที่ปรับให้เข้ากับยุคเข้าสมัยในตอนนี้ด้วยค่ะ
คุณสามีต้องยังไงคะต้องขออนุญาตเป็นพิเศษไหมคะพี่นุ่น
ไม่ได้ขออะไร
<laughs> เห็นบอกว่าพี่ตอนเลยก็ถึงถ่ายละครดึกแค่ไหนจะต้องห้ามเกิน4 ทุ่มจริงไหมครับพี่นุ่น
ก็ใช่แต่ก็จะมีบางวันที่แบบทางกองละครอาจจะขออะไรเงี้ยว่าแบบอาจจะเที่ยงคืนนะอะไรเงี้ยค่ะ แต่น้อยค่ะน้อยมากๆเลย
ยังไง
หมายถึงว่าน้อยมากๆที่จะเกิน4 ทุ่มใช่ไหมคะพี่นุ่น
ใช่ใช่มันเปลืองตังค์นะถ้าเกิน4 ทุ่มอะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เออ
เรียกว่าตั้งแต่แต่งงานมาก็คือกฎนี้ก็คือแน่นอนว่า
แต่ว่ามันก็มีการอะลุ่มอล่วยกันแล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมต้อง
ก็เป็นข้อตกลงร่วมกันที่
ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่จริงๆคือต้องบอกว่ามาตรฐานการทำงานของในทุกๆกองทุกๆบริษัทเนี่ยก็จะแบบเลิก4 ทุ่มอยู่แล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเลยไปมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอีกครึ่งคิวต่อไปอีกคิวนึงอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ประหยัดเนอะอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
แต่หลายคนชมว่าคุณสามีน่ารักที่แบบก็ยังใจกว้างให้พี่นุ่นรับงานเล่นละครได้ตลอด
เขาไม่เคยว่าเลย เพราะว่าเราทำงานที่เรารัก ส่วนนุ่นเองนุ่นก็ไม่เคยว่าที่เขาจะไปแข่งรถอะไรเงี้ยเราก็ support เขาเพราะเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขารักเหมือนกัน
เวลาเลิกกองละครดึกๆนี่เขาตามรับตามส่งไหมครับพี่นุ่นขา
ไม่มีนะคะ ไม่มีเลยค่ะ
เองแต่ว่ามีเป็นห่วงว่าโทรหาอะไรอย่างงี้ไหมพี่นุ่นถ้าเราแบบกลับผิดเวลา
ค่ะ ไม่เขารู้อยู่แล้วค่ะรู้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรียกว่าก็คือเป็นเรื่องที่เราคุยกันแล้วแบบลงตัวเนาะพี่นุ่น
ใช่ๆเพราะว่าแต่งงานมา12ปีแล้วค่ะเร็วเนอะแป๊บเดียวเอง
2 ปีแล้วยังน่ารักอยู่ไหมคะพี่นุ่นพี่ต๊อด
ก็เหมือนเดิมค่ะเราก็ได้ใช้ชีวิตได้เรียนรู้กันไปในทุกๆวันเนี่ยค่ะ
ความสม่ำเสมอเขาก็ยังมีให้เหมือนเดิมน่ารักใช่ไหมครับ
ก็เหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้จะตอบว่าอะไรอะ
<laughs> เออ
ค่ะค่ะ
โอเคเนาะโอเคพี่นุ่น
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยลืมเรื่องราว
เออลืมพี่นุ่น
พี่นุ่นค่ะอีกหน่อยนึง <chuckles> เพราะตอน
ขอเรื่องรำถวายพระพิฆเนศอีกเรื่องหนึ่งได้
ได
เช้า
โอ้เค หลายคนชมว่าแบบชุดนั้นสวยมากพี่นุ่นที่พี่นุ่นรำถวาย
ได้ชุดนั้นก่อนที่จะรำถวาย2วันค่ะ
อ่า
ค่ะจริงๆเป็นความตั้งใจของผู้จัดพี่เจี๊ยบโสภินภา
อืม
แล้วคือพี่เจี๊ยบบอกว่าอยากรำถวายพระพิฆเนศนุ่นก็เลยบอกว่างั้นนุ่นรำด้วย แล้วก็เลยฝึกกัน3คนมีพี่เจี๊ยบมีนุ่นมีน้องเจี๊ยบชมพูนุชค่ะแต่ว่าพอดีพี่เจี๊ยบไม่สบายตามเลิกนะตามเลิกเนี่ยก็เลยไม่ได้มารำด้วยแต่ว่าก็ซ้อมกันนะคะจริงๆเป็นอะไรที่ยากยากเหมือนกันเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีพื้นฐานนาฏศิลป์มาแต่ว่าการเต้นแบบอินเดียอะไรเงี้ยมันก็ไม่ง่ายเพราะว่าจังหวะมันค่อนข้างเร็วแล้วจะทำยังไงให้พร้อมกันอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะยากมาก
อืม ฝึกนานไหมครับพี่นุ่นขา
เรียนทั้งหมด4 ครั้ง
โอ
โอ้
้
4 ครั้งค่ะ
ทำรับเป็นชั่วโมงไหมคะ
ครั้งละประมาณชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงแต่มีวันสุดท้ายคือเกือบ3ชั่วโมงค่ะ
พอแบบความรู้สึกตอนได้ไปรำจริงๆพี่นุ่นมันเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะดีก็แบบจริงๆตอนก่อนจะรำจริงๆยังซ้อมกันอยู่เลยอะแบบโอ๊ยจะผิดไหมจะผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอจริงๆเราก็แบบก็มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งจิตดีๆอย่างเงี้ยค่ะก็
อย่างตอนรำถวายองค์พ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างครับพอขนลุกไหมครับพี่นุ่นขา
ยิ้มค่ะยิ้มเพราะว่าถือว่าเรามาด้วยใจแล้วก็
ยิ้มอืม
ตั้งมั่นดีจริงๆอะไรเงี้ยค่ะนอกจากมาสักการะบูชาแล้วก็อยากมาขอพรด้วยค่ะ
อันนี้เป็นการรำถวายเฉยๆหรือว่า
ใช่ค่ะไม่ได้มีการบนอะไรนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
รำถวายให้เป็นสิริมงคล
สิริมงคลค่ะ
อืมหลังจากนี้ยังจะมีอีกไหมครับพี่นุ่นขาในการรำถวายท่าน
ยังไม่มีค่ะต้องรอพี่เจี๊ยบค่ะเดี๋ยวรอพี่เจี๊ยบเพราะว่าพี่เจี๊ยบยังไม่ได้ทำตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
อา
แต่นานๆทีได้จัดอย่างนี้ก็ดีเนาะพี่นุ่น
ดีค่ะชอบค่ะมันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งด้วยเลยค่ะ
อย่างนี้จะแบบว่าต่อยอดแบบว่าอีกหน่อยก็คือไปเรียนเพิ่มหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่นุ่นในด้านนี้
ก็อาจจะมีค่ะอาจจะมีเพราะว่าสนุกแล้วคือการเขาเรียกระบำเต้นแบบอินเดียก็จะมีหลากหลายอย่างที่ของนุ่นเนี่ยไปทางใต้คือทางเหนือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเงี้ยก็สนุกค่ะ ไว้ถ้ามีเวลาอะไรก็จะเรียนกัน
โอเคค่ะพี่นุ่นขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
พี่นุ่นอินเสิร์ตแป๊บ
ยังอยู่
พี่นุ่นกล้องนี้หน่อยนะพี่นุ่นครับ
ขอกล้องนี้นะคะ
พี่นุ่นขอกล้องนี้อีกทีนะคะหนึ่งสองอีกทีนะคะพี่นุ่นขอบคุณค่ะ เวอร์เลย เวอร์เลย